เดี๋ยวทีมนี้ก็คือทีมม.เกษมบัณฑิตนะครับจากอาจารย์จุกนะครับส่งมาในนามของบ้านบึงสิงห์นะครับนักกีฬาจับลูกเนาะเขาอยู่ไกล นะครับผู้เล่นหมายเลข
เอาเรื่องเอาลูกเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอา
1 คุณณัชชาห่วงพิมล ผู้เล่นหมายเลข2พันธิตราท้ายวิเศษเท้าวิเศษนะผู้เล่นหมายเลข3นิตยามนุลีม ผู้เล่นหมายเลข4โซไลดาเชยมาน ผู้เล่นหมายเลข5สโลชาเชยมาน ผู้เล่นหมายเลข6อัศมาสลมัด โลก ครับ40 นาทีเอาเลยศีรษะไม้ประคองอาจารย์จุกบอกให้เล่น3ท่าเต็มไปเลยเนาะจะได้ฝีมือเนาะอย่าไหลเลยเราจะได้เล่นท่าใหม่เกิดขึ้นไง ประคองแปรตั้งขึ้นมา เอาสรุปนะครับก็บันทึกวีโอไว้ให้นะคุณเล็กดูด้วยนะสีแดงได้20 นาทีเพราะเมมมันเหลือแค่20 นาที ยกศีรษะละเอาใหม่ เอาค่อยๆเล่นคือในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเราต้องสร้างน้องๆเขาขึ้นมานะครับถ้าไม่สร้างขึ้นมานะมันหมดไปเลยนะครับประเทศไทยนะครับ เราดีใจมากเลยที่ได้เห็นเด็กรุ่นใหม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยเขาบางท่านหมดสภาพไปแล้วนะแล้วเตะแบบทุรนทุรายนะถ้าพูดตรงๆนะคือหมดเหมือนยาหมดอายุอ่ะแล้วเรามานั่งดูยาหมดอายุนะครับมันก็สมเพชร่างกายเขาอะ คือเราอยากให้เปิดโอกาสให้เด็กอย่างเงี้ยได้เล่นนะครับเมื่อสักครู่ทีมคุณน้องนะครับทีมคุณน้องที่ทีมแรก
ยกอย่ารีบยก
นั่นมีแววเลยนะเพราะว่าตะกร้อเขาได้สัมผัสสนาม ท่านผู้ชมลองนึกดูนะว่าคนเราอ่ะอยู่ในกลางสนามแล้วลูกอ่ะลูกตะกร้อเนี่ยมันเด้งมาโดนอ่ะทุกสายตาต้องมองตัวเราอ่ะ มันเขินนะ แล้วยิ่งแซวมากๆยิ่งเตะไม่เป็นเลยมันเขินเพราะว่ามันจะตื่นเต้นตื่นสนามพอได้ลงสนามบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันเป็นเรื่องธรรมดาละคราวนี้ใจมันจะสู้ละ
ลูก
ตัวเองแล้วต้องเอาให้ได้วันนี้ต้องเตะให้ได้เต็มสามท่าอะไรต่ออะไรเงี้ยมันจะนึกมาจากบ้านนะครับจิตมันแบบ
อย่ารีบขึ้นอย่ารีบขึ้น
จิตมันนิ่งนะครับ คิดจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับเราจะสู้กับห่วงและจะเก่งเร็วฮะเจ้าเอ็มเนี่ยเขา วันหนึ่งฮะอาจารย์จุกเขาบอกมันไม่ได้เข่าไฟอ่ะมันอยากจะได้เข่าไฟชีวิตนะอาจารย์จุกมาฝึกตั้งแต่เช้าเย็นๆนะมันโดดเข่าไฟอย่างเดียวทุกวันนี้ก็เก่งแล้วเดี๋ยวมาดูนะฮะวันที่ 17 18 19 19นะมาแน่นอนถ้า 17 18เนี่ยถ้ากรุงเทพติดแข่งกรุงเทพแล้วรถไม่ติดแล้วมีโอกาสมาเข้ามาอยู่แล้วแต่ได้ดูแน่นอนนะครับเจ้าเอ็มเจ้าโกงมินอาจารย์จุกสโมสรการประปานครหลวงได้ดูแน่นอนนะครับ แล้วก็ดีๆนะครับระดับประเทศไทยนะครับเหรียญทองกีฬาซีเกม นะครับทั้งตะกร้อลอดห่วงทั้งตะกร้อชินลมนะครับที่โชว์ใน รายการโทรทัศน์หลายๆช่องนะเห็นที่เห็นล่าสุดน่าจะเป็นชิงร้อยชิงล้านมั้ง นะครับที่เจ้าเอ็มเขาโดดนะฮะโดดชินลมสาธิตกีฬาชินลมนะฮะแล้วไปได้เหรียญทองมานะครับที่ประเทศพม่านะครับ นะครับก็ ดูนะครับดูไปเรื่อยๆแล้วให้กำลังใจเด็กนะครับแข่งกับตัวเองนะครับ30 แต้มแล้ว40 แต้มใช่ไหม40 แต้มไปเรื่อยๆนะครับลูก นะครับตอนนี้เราได้นักตะกร้อรุ่นใหม่ๆ มาทดแทนนะครับรุ่นเก่าๆนะครับแปรนิ่งแปรเหนียวนะส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานของนักตะกร้อนะคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งชมนะครับก็นับถือศาสนาอิสลามนะครับ ไม่ว่าจะชนชาติใดศาสนาใดนะครับเราเพื่อนกันแล้วก็ สามัคคีกันไว้นะครับคนไทยด้วยกันนะครับ ก็เอากีฬาเนี่ยเชื่อมความสัมพันธ์นะครับผมก็เคยไปเล่นย่านนู้นนะครับ สมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไปไม่ไหว ดูใน YouTube แล้วกันบางคนบอกว่าอยากดูผมเล่นนะฮะดูใน YouTube นะ10 กว่าปีที่แล้วลงไว้ใน YouTube นะครับ เมื่อเตะเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแต่ปัจจุบันเนี้ยได้ดูใน YouTube เปิดดูเดี๋ยวนี้ก็จะมี นะครับใครมี iPhone iPad เราดูได้หมด โทรศัพท์มือถือดูได้หมด แปลอีก10 คะแนน เอาซะระวังลูกเดี๋ยวลูกระวังตะกร้อมันโดน จับลูกด้วย และทีมต่อไปก็ทีมสุดท้ายก็คือคุณธนิตนะ นัทเถิงก็บอกไปหัวเราะขำกากที่นู่นนะเตะ500ขอ 1,500 นะ ธนิตกลิ่นภักดี นะครับ ทีมวังจันทร์เนี่ย ก็จะมา ไล่ทีม บึงสิงห์นะครับเดี๋ยวดู นักกีฬาก่อนน่าจะผ่านนะครับน่าจะผ่านแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าวันแรกเขาตีไว้1,000 กับ 10 แต้มนะครับก็ฉิวเฉียด วันนี้ขอผสมตัวกับระยองน่าจะได้ อ๋อ แต่คุณน้องไม่ได้ลงใช่ไหมไม่ลงก็ไม่ได้ลง อะไรนะ อ๋อมาครบใช่ไหมเห็นคุณธนิตมาด้วยนี่ลงด้วยนะ ลง สดฟางอ่ะคุณน้อยเขา ยัง แล้ว เอาประคองแปรไว้ป๊อก10 คะแนนนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งชมอยู่นะครับ มาให้กำลังใจลูกๆหลานๆนะครับ สถานที่อย่างนี้ครับเราเตะถวายพระมหากษัตริย์ไทยนะครับเสด็จพ่อปิยมหาราชนะฮะ ก็เป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวนะเราคนไทยนะครับมีพระมหากษัตริย์องค์เดียวนะครับที่เป็นประมุขของประเทศนะครับ เขาบอกว่าฟ้าจะสดใส ต้องผ่านพายุร้ายๆไปก่อน นะครับตอนนี้พายุร้ายๆของเมืองไทยกำลังจะจบไปแล้วมันใกล้แล้ว นะครับเขาบอกมะม่วงมันใกล้ตกแล้ว นะครับมันจบไปด้วยกรรม นะครับเอา นะครับลงมา
อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบได้อย่ารีบ
นะครับก็ ตะกร้อลอดห่วงกีฬาไทยๆนะอนุรักษ์ตอนนี้เราดีใจนะครับนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงรุ่นนี้เยอะมากเลยนะครับรุ่นเรานี่ เลิกลากันไปเยอะเลยนะครับไอ้ที่เราเห็น
อย่าเร่งอย่าเร่ง
กอไก่มาเตะช่วงนั้นน่ะที่มีทีมกอไก่มา ประมาณ 7-8 ทีมในประเทศไทย ก็เลิกลาไปครึ่งหนึ่งนะครับที่เหลืออยู่ก็คือรุ่นอายุ30 กว่า 40 ต้นๆนะครับ ที่ยังเหลือเตะอยู่ พวก50 กว่านี่ เป็นโค้ชไปแล้ว ประคองไว้แปรตั้งขึ้นมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูเก่งหรือเจี๊ยบนะครับที่มาเตะตะกร้อหญิงให้เราชมกันมานานเลยสมัยก่อนมีไม่กี่คนไง นะครับเดี๋ยวนี้เพียบนะครับเนี่ย นะครับน้องๆหนูๆเขาเล่นได้ด้วยไงคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเขาเล่นตะกร้อไงเห็นมาตั้งแต่เด็ก เอาลง ใช้ได้นะเนี่ย แปรตั้งขึ้นมาเอาเดี๋ยวนี้มันบรรจุไว้ในกีฬามหาลัยนะครับกีฬานักเรียนกีฬามหาลัย คือเราเห็นเขาเล่นวันนี้เราก็เห็นอนาคตเขาละหนึ่งเขาจะเรียนฟรี เรียนกีฬามหาลัยฟรีมหาลัยที่ฟรีเนี่ยเลือกได้เลยนะครับหลายมหาลัยนะครับ สอง เขาได้บรรจุ มีสิทธิ์บรรจุรับราชการด้วยโดยไม่ต้องสอบ นะครับเป็นโควต้านะครับคล้ายๆโครงการช้างเผือกนะครับ นักกีฬาตะกร้อนี่หลายคนนะครับที่ทีมอาจารย์จุกเนี่ยสังกัดสโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสังกัดสโมสรทหารอากาศทหารบกทหารเรือสี่เหล่าทัพเลยนะครับก็ไปอยู่ แล้วมาแข่งกีฬาภายในนะครับเพราะว่ากีฬาภายในกีฬากองทัพไทยมันมีทุกปีแล้วก็ยังมีกีฬาภายในกีฬาถ้วยพระราชทาน นะครับมันมีหลายหลายกีฬานะครับปีหนึ่งเตะหลายหลายกีฬาเลยนะครับกีฬาใหญ่ๆนะครับ 8 นา ทีละ เอาใกล้กับเวลาเอาไม่เป็นไรลูก โชกขึ้นมานะครับขอบคุณแฟนๆตะกร้อลอดห่วงนะครับที่ให้กำลังใจน้องๆหนูๆนะครับต่อจากทีมนี้ก็เป็นทีมผู้ชายนะครับเป็นทีมสุดท้ายนะครับดีครับจะได้ไม่ดึก4ทีมครบ ประคอง เอาละลูกเอาใหม่เอาใหม่ มาสร้างชั่วโมงบินนะครับทั้ง กีฬานะครับเรา มีอนาคตแน่นอนนะและอนาคต แต่ละคนนั้นสนามแห่งนี้สดใสหมดเลยนะครับผมเช็คแต่ละคนเลยนะฮะที่มาเป็น นักกีฬาเยาวชนในสมัยก่อนที่มาเตะที่เนี่ย นะพ่อแม่เขาชื่นใจมากเลยลูกเขาคือเขาก็ ไม่ต้องให้ลูกแข่งขันนะคือเข้าไปเฉยเลยอยากเป็นทหารอากาศคือเลือกได้เลยอะสี่เหล่าทัพอะนะครับเลือกเอาเองนะครับ ทุกหน่วยงานรับหมดนะครับ
บอกไปนะบอกไป
ทุกหน่วยงานเขารับหมดเลยเลือกเอาเองอยากเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจแต่ได้เลยนะครับ
ไปบอกไป
แต่ตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ศีรษะป๊อก เอาชมไปเรื่อยๆเล่นนิ่งๆนะครับเล่นดีนะครับถือว่าเล่นดี
ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง ขออีกลูกหนึ่ง
นะครับ อยากให้หัวกุญแจเขาเห็นนะครับแต่เด็กเขาโตไปหน่อยหัวใจเขาเด็กนะครับแต่โตขึ้นเขาก็ทำได้ ศีรษะขึ้นมานะครับ เอาลง นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งเชียร์อยู่นะครับ โชกขึ้นมาป๊อก ยอดสวยนะ จังหวะดีจังหวะเนี้ย นะครับไม่นานเก่งนะครับเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ลูกฟ้าได้ฟ้าได้ช่วยฟ้านิดนึง เอา โชกขึ้นมา โชก หัวไหลดีได้เลยนะเนี่ย อาจารย์จุกและบึงสิงห์นี่แน่นอนโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะ เล่นดีนะเนี่ย อ๋อ โอ้โห
มันมาเข้าถึงลูก
นะครับจังหวะดีนะครับ
มาเข้าถึงลูกหน่อย
ค่อยๆหัดเนาะให้คุณอาคุณพ่อคุณน้า หัด นะครับดูจังหวะเอา ศีรษะอีก10ไหม ประคองนะครับผมชอบนะจัดบริเวณเนี้ยมันเอกเทศดีแล้วก็สนามมันดีด้วยบรรยากาศก็ดีนะฮะ ศีรษะอัดขึ้นมาใหม่ทิ่มศีรษะอีกทีหนึ่งเอาเวลาประมาณ1 นาทีเองทุกคืนเลยทีนี้ เอาซะ
อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ
3 ทุ่มครึ่ง วันนี้หวยออกอะไรวันนี้
อย่ารีบอย่ารีบ
26โช ขึ้นมา เอาซะ
ป้ารอจังหวะหน่อยป้ารอจังหวะหน่อย
แต่ตั้งขึ้นมาใหม่ ปีหน้า ขอคืนพื้นที่นะอาจารย์นะ ขอคืนพื้นที่นะ
จังหวะ
ขอเถอะเพราะว่า เหลือสถานที่เดียวที่จะเด่นเพราะว่ามี แฟนมันแท้ตะกร้อบอกว่า ย่าโมนะเด่นสง่าเลยอ่ะที่บริเวณนี้ย่าโมที่เขารักเด่นเลยปังไม่ให้อะไรปังเด่น
เออ อย่าเร่งอย่า ไปอย่าเร่งไปอย่าเร่งสามลูก 500
อยากให้บริเวณนี้เด่นสง่าจริงๆนะครับ
อย่าเร่งอย่าเร่ง
ยกศีรษะเลยเอาซะเอาใหม่ลูก น้องมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ไปดูพลุอยู่ใกล้ๆแล้วมั้งนะ เอาลูกหลานก็มารับผิดชอบด้วย โอ้โห นะครับเป็นอาจารย์อยู่โรงเรียน
เร็วไปเร็วไปเร็วไป
บ้านหัวแก ไล่15 คะแนนไปเรื่อยๆนะครับ เอาน่ะ
ไม่มีผู้แล้วเข้าดีเว้ย
ยกไหล่ขึ้นมา
ไม่มีผู้แล้ว
เอาซะนะครับพรุ่งนี้ลืมเรื่องนี้ดูตะกร้อดีๆเนาะ
ช้า ไปช้า
ก็ดีจากวันนี้ละวันนี้ตะกร้อไม่เบื่อแล้วครับดูสบายปีหน้า เนี่ยตะกร้อเราจำกัดนะ800 คะแนนขึ้นไปนะใครต่ำกว่านี้ไม่ได้มานะครับแล้วก็เราจะเปิดโอกาสให้ถ้ายืดจัดได้9 วันก็เอานะอาจารย์ถ้าอย่างนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยเราสนับสนุนเต็มๆเลยนะ ทุกทีมถ้าสร้างเด็กใหม่ขึ้นมาเนี่ยเปิดโอกาสให้เล่น
นะเร็วไปนะ
นะครับ 9 วันเราก็จัดได้นะครับแต่ว่าถ้ามันน้อยเนี่ยทีที่จะมาขอ5
อย่าเร็วอย่าเร็ว
วันแล้วมันจะได้ทำแบบคุณภาพล้วนๆนะครับ
เข้าถึงลูกก็เข้าแล้วว่า
800 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับที่จะได้เตะสนามนี้นะครับต้องจำกัดฝีมือแล้วนะครับจำกัดให้มีคะแนนหน่อยนะให้พัฒนาหน่อย
ปีหน้าอย่าเร็ว ปีหน้าอย่ารีบขึ้นด้วยปีหน้า
145 13 นาทียังไม่ถึงดิน145แล้ว มันจะนาทีต่อนาทีอ่ะ
อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบขึ้นอย่ารีบขึ้น
คะแนน นาทีละเม็ดค่าเฉลี่ย แต่ตั้งขึ้นมาใหม่เทพศรีสะละ
ไปถึงเว้ย
นะครับวันสุดท้ายก็สนุกฮะดู ตัดสำลีนะสโมสรทหารอากาศ ทีมกอไก่ของประเทศไทยนะครับรองแชมป์ตะกร้อลีก ในนามของปทุมธานี เดี๋ยววงมาขึ้นแล้วเฮ้ยโดดได้โอเค พอได้ ทีก็เหนื่อย นะครับ แต่คะแนนเขาก็มาตรฐานอยู่แล้ว มี คะแนนก็ได้คือกอไก่อะเขาจะตกยังไงก็แล้วแต่แต่เขามีคะแนน100 กว่าแต้มทุกคน ศีรษะ10 คะแนน นะเดี๋ยวดูกอไก่เล่นกันสนุกเลยนะฮะคุณภาพล้วนๆ ออก
อย่ารีบอย่ารีบ
เดี๋ยวให้มันเตะเนี่ยละ เจ้าเอ็ม แล้วให้ลิงไต่ราวด้วยวันนั้นเดี๋ยวจะให้เล่น
บ้าหัวอีกลูกหนึ่งบ้าเอาอีกลูกหนึ่งหัวเอาอีกลูกหนึ่ง
โอ้จะหมดแรงก่อนเดี๋ยวเดินสายเตะอยู่เนี่ยเจ้าเอ็มโดยปกตินี่จะมา แบบถี่เลยถ้าว่างเดี๋ยวนี้